น้องเฮ็ดจั่งใดจั่งสิกินเบิด โอ้โห เฮ็ดจั่งใดครับพี่น้อง มากินซอยปอนเนี่ย มากินช่วยปอนหน่อยนะครับ ก๋วยจั๊บอุบลเหมือนเดิม สนใจสั่งเลย ต้นตำรับ จั๊บปังปอนด์ โอ้ย แซ่บ เส้น มาเด้อครับ ขาดไม่ได้ เลือด หมูยอ คะน้า เส้นเหนียวนุ่ม ยาวๆ กินได้ซุมื้อ คันบ่ได้กิน แสดงว่าติดธุระ มื้อนั้น คันมื้อนั้นบ่ได้กิน แสดงว่าติดธุระ ต้มเองแซ่บเอง ให้บ่น้ำลายแตก จักสิว่าจั่งใด <laughs> เบิ่งแต่เส้นก็พอ อยากกินเหรอสิ อยากกินก็สั่ง เข้ามาในเพจเลยครับ ทักเข้ามาเลย ไม่ต้องใส่เยอะ ใส่แค่หมูยอ เลือดไก่ หมูเด้ง สามอย่าง ก็พอแล้วนะครับ ผักก็คะน้านี่ ของแซ่บมันอยู่นำเส้นกับน้ำซุปพี้ บ่ต้องปรุงก็แซ่บ น้ำซุปกลมๆ แซ่บ อื้อหือ โอ้ย เผ็ด ฮ้อน แซ่บ เข้ากันคัก บรรยากาศฮ้อนมื้อนี้ เว้าถึงก๋วยจั๊บนะ บ่ต้องไปเบิ่งไผดอก มาเบิ่งผมเนี่ย <laughs> กินแต่ก๋วยจั๊บ ขออภัยเด้อพี่น้อง อากาศมันฮ้อน มันอ้าว ถาดใหญ่มาก ถ้าไม่ใช่ปังปอนด์ไม่หมดนะเนี่ย บ่เบิดก็เกือบเบิดเนี่ยนะ อิ่มเลยเนี่ย อ๋อ <laughs> เหงื่อแตกเต็ม เออ เอาเลย เอาเลย เสร็จพอดี อิ่มแซ่บครับผมพี่น้อง โอ้ย สุดยอด ผู้ใดอยากสั่งกะทักเข้าไปในเพจได้ครับผมพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมนะครับ ไปแล้วครับผมพี่น้อง สวัสดีครับ